เป็นเรื่องที่น่าขบคิดนะคะ เมื่อตำรวจผันตัวจากผู้เสพยาเสพติดมาเป็นผู้ค้า โดยใช้พื้นที่โรงพักเป็นสถานที่จำหน่ายค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงพักนะคะ ที่นครสวรรค์ค่ะ ตำรวจวางแผนจับกุมตำรวจนายหนึ่งที่พบพฤติกรรมอย่างชัดเจน จำหน่ายยาเสพติดอยู่ที่บริเวณโรงพัก พอจับได้ที่โรงพักขยายผลไปตรวจค้นที่ห้องพักก็พบยาบ้าเพิ่มอีกกว่า สี่สิบ เม็ดค่ะ ตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดนครสวรรค์เข้าไปจับกุมตำรวจยศร้อยตำรวจตรีวัย ห้าสิบห้า ปีค่ะ ในตำแหน่งรองสารวัตรฝ่ายปราบปรามสถานีตำรวจภูธรหนองปลิง ขณะปฏิบัติหน้าที่อยู่ในสถานีตำรวจหนองปลิงนะคะ แต่ที่ต้องจับไม่ใช่เพราะการทำหน้าที่ค่ะ จับเพราะ เป็นผู้เสพและผู้ค้ายาเสพติดตำรวจทราบข่าวแล้วก็วางแผนล่อซื้อค่ะ นัดส่งยาบ้าให้กับสายลับบริเวณข้างโรงพักหนองปลิง ได้ยาบ้า สี่ เม็ด เมื่อนำตัวไปตรวจค้นห้องพักบนแฟลตสภ.หนองปลิง ก็ได้ของกลางมาเพิ่มอีก สี่สิบ เม็ดค่ะ ผู้ต้องหายอมรับว่ายาบ้าที่ถูกล่อซื้อและที่ค้นเจอในห้องพักเป็นของตัวเองจริง ส่วนที่มาขายยาบ้าเพราะว่าเสพติดมานาน ตอนแรกก็เป็นแค่ผู้เสพ พอเสพหนักเข้าก็ผันตัวมาเป็นผู้ค้าหาเงินมาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ที่เลือกโรงพักเป็นสถานที่ขายยาบ้า เนื่องจากอ้างว่าทำแล้วรู้สึกปลอดภัย ประกอบกับเป็นที่รู้กันในหมู่นักเสพ หากมาซื้อยาบ้ากับตำรวจนายนี้จะปลอดภัย เพราะใช้สถานที่ขายเป็นโรงพัก ก็เลยนัดหมายซื้อขายกันมาแล้วหลายครั้ง แต่ในที่สุดตำรวจก็วางแผนล่อซื้อและจับกุมนะคะ เมื่อขยายผลไปยังผู้ร่วมกระบวนการพบว่าเป็นชาวบ้านมาร่วมอีกสามคนในกระบวนการนี้ พอไปขยายผลก็ได้ของกลางยาบ้ามาอีกล็อตหนึ่ง สามร้อยสามสิบสาม เม็ดค่ะ ส่วนที่จังหวัดแพร่ตำรวจจับกุมกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่ด่านตรวจบ้านห้วยไร่ ตำบลห้วยไร่ อำเภอเด่นชัย หลังจากที่นำรถผ่านเครื่องเอ็กซเรย์แล้วก็พบวัตถุต้องสงสัยนะคะ ตำรวจตรวจค้นอย่างละเอียดแล้วก็พบยาบ้าซุกซ่อนอยู่ในรถค่ะเบื้องต้นสามารถยึดได้กว่า หนึ่ง ล้านเม็ดจับผู้ต้องหาได้ หก คน ตรวจยึดรถจำนวน ห้า คัน อยู่ระหว่างการเร่งขยายผลค่ะ